สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีสำหรับทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมในคลิปวิดีโอนี้นะครับ คลิปวิดีโอนี้ มาอัปเดตครับ รถที่หน้าร้านสาขา 2นะครับ รถก็ทยอยเข้ามาเรื่อยๆ ออกเรื่อยๆครับ จอดโชว์อยู่หน้าร้านก็มี2คันครับตอนนี้ ส่วนอื่นก็ติดจองนะครับ รถตีดิน รถตีนตะขาบตีดินนะครับ เป็นของยันมา 48 แรงนะครับผมตัวนี้ มาพร้อมอุปกรณ์3ชิ้นครับ ดันหน้าผานหลังโรตารี่นะครับ เป็นเครื่องยนต์ Direct Injection ครับ มีชุดใบมีดหน้าให้นะครับ แล้วก็มี โรตารี่ แล้วก็มีผานหลังให้นะครับผม ตัวนี้ ลุยงาน นาได้สบายนะครับ ลุยงานหล่มก็ เหลือๆครับ แรงดีครับไม่มีโหลดครับ ถัดไปก็จะเป็นเจ้ายันมาครับ มาพร้อมกับโรตารี่2 เมตรนะครับ สำหรับยันมา EF 352T นะครับ เป็นรถ2เพลาขับเคลื่อน4ล้อครับ ขนาด 12 เกียร์เดินหน้า 12 เกียร์ถอยหลังครับ เป็นเกียร์ shuttle นะครับตัวนี้ เครื่องยนต์ Direct Injection นะครับผม 3 สูบ มาพร้อมอุปกรณ์3ชิ้นครับ ดันหน้าผ่านหลังโรตารี่นะครับ 159,000 บาท ราคานี้ส่งฟรี 300 กิโลเมตรครับ ดูรถตัวจริงได้ที่ สาขา 2 ครับ หมู่บ้านศรีชวาตำบลพาไทลินอำเภอลำปลายมาศจังหวัด บุรีรัมย์นะครับผม รับซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทิร์นรถทุกชนิดเหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็คันนี้นะครับ เป็นรถ ไทยประดิษฐ์ครับ ตัวนี้ดัดแปลงมาจากรถเกี่ยวข้าวนะครับ เป็นรถเก่าญี่ปุ่นนะครับผมนี้ เป็นรถตีดินตีตะขาบนะครับ ตัวนี้48แรงนะครับ มาทดสอบ สมรรถนะนะครับ ความแรงครับ ราคาเดียวกันครับ 159,000 บาท ด้านหน้าผ่านหลังโรตารี่เหมือนกัน คันนี้เป็นแท็กยางนะครับ คันนี้เป็น ล้อยาง โอ้แรงแรงเหลือๆครับ 159,000 บาท ส่งฟรี 300 กิโลเมตรครับ โอเครู้เรื่องรู้เรื่อง แรงดีครับ คันนี้แทบไม่ได้เร่งเครื่องเลย สนใจยังไงติดต่อสอบถามโดยตรงนะครับตามเบอร์โทรที่ให้ไว้นะครับ 0803839789 นะครับ 0840483799 0991641255 และอีกหนึ่งเบอร์ครับ 0968426625 นะครับรับซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทิร์นรถทุกชนิดเหมือนเดิมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับโอ้โห โอ้โห โอเคโอเค สำหรับท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามโดยตรงนะครับดูรถตัวจริง ได้ที่หน้าร้าน ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามสำหรับทุกคลิปทุกวิดีโอที่นำเสนอไปสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวดู อีกคันหนึ่ง เดี๋ยวดูรอบคันก่อนคันนี้ลองวิ่งก่อน รถตีดินก็ใช้งานคล่องตัวดีครับ มีเพาพีโอปั่นเรียบร้อยนะครับคันนี้ สามารถใช้งาน ไล่งานนาได้ครับลุยโหลมได้สบายๆครับเลย ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยครับสำหรับทุกๆคลิป ทุกๆวิดีโอที่นำเสนอไปครับ โอรส วิดีโอใช้งานได้ปกตินะครับผม สนใจยังไงติดต่อสอบถามโดยตรงนะครับตามเบอร์โทรที่ให้ไว้หรือว่า add ไลน์มาคุยกันก็ได้ครับตามเบอร์โทร เบอร์ไลน์จะเป็น 0840483799 นะครับ ในส่วนของคันนี้ก็จะเป็นรถดำนะครับ รถดำเครื่อง110แรงอีซูซุนะครับเอกสารเล่มทะเบียนพร้อม ขนาด5 คิวนะครับ ตัวนี้เป็น F หลังนะครับ เพลาหน้าจะเป็นคันเดิมคัน110คันนี้เป็น F หลัง เครื่องดีครับตัวนี้ กระบะ5คิว คันนี้จากปกติ 200,000 บาทวันนี้เอาไป 180,000 บาทพอ นะครับพร้อมใช้งาน สนใจไงติดต่อสอบถามโดยตรงนะครับ มาดูรถไถฟอร์ดนะครับผม คันนี้รถไถฟอร์ด77นะครับ75แรงม้านะครับ มาพร้อมอุปกรณ์หน้าหลังครับ จากปกติ 230,000 บาทไม่ขายครับ วันนี้ลดไปเลย เอา 180,000 บาทพอ ดันหน้าผ่านหลัง 180,000 บาทใครเร็วใครได้ครับคันนี้ ราคาจัดราคาพิเศษนะครับ โปรโมชั่นรัวๆ ที่สาขา 3ครับ หมู่บ้านหนองหัวช้างตำบลวาไทรินอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม ตัวนี้ อุปกรณ์ด้านหน้าผ่านหลังครับ ไม่ต้องพูดเยอะครับ 180,000 บาทเท่านั้นครับผม ด้านหน้าผ่าน3ส่งฟรี300 โล เครื่องเกียร์ดีครับ ทำสีใหม่นะครับผมเดี๋ยวหลังคาเดี๋ยวหุ้มให้นะครับ ถัดมาคันนี้ ก็จะเป็นรถไถ แชมป์50แรงติดตักนะครับ มาพร้อมชุดตักหน้านะครับ จากปกติ 120,000 บาทวันนี้เอาไป 100,000 บาทพอ เพียง 100,000 บาทเท่านั้นครับ มาพร้อมกับชุดตักหน้านะครับผม อันนี้ก็ทำสีใหม่เรียบร้อย 100,000 บาทเท่านั้นครับผม สนใจติดต่อสอบถามโดยตรงนะครับผมตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ครับ ไม่ว่าจะเป็น 0803839789 นะครับ 0840483799 0991641255 และอีกหนึ่งเบอร์ครับ 0968426625 นะครับ ตัวนี้เป็นรถสองเพลาขับเคลื่อน4ล้อครับ ขนาด50แรงนะครับ ถ้าใดสนใจก็ติดต่อสอบถามโดยตรงนะครับหรือว่ามาทดสอบระบบมาทดลองขับที่หน้าร้านได้เลย นะครับ ร้านก็ตั้งอยู่ที่ หมู่บ้านหนองหัวช้างครับติดถนนเส้นลำปลายมาศหนองกี่นะครับห่างตัวอำเภอประมาณ12 กิโลเมตรนะครับผม สำหรับ รถไถก็ เข้ามาเรื่อยๆแล้วก็ออกเรื่อยๆอยู่ครับ อันนี้ก็ยกสูงประมาณ 3 เมตรครับ รับซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทิร์นรถทุกชนิดเหมือนเดิมนะครับผม สำหรับ ที่ร้าน สนใจยังไงติดต่อสอบถามโดยตรงครับผม รับซื้อขายแลกเปลี่ยนรับตีเทิร์น รถทุกชนิดเหมือนเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ขอบคุณจากใจทีมงานพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับผม100,000 บาทเท่านั้นครับรถตักแชมป์นะครับ ราคาย่อมเยาครับราคาเบาๆครับผม อันนี้ก็180,000 บาทนะครับผมรถไถฟอร์ด ยังไงติดต่อสอบถามโดยตรงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยครับสำหรับทุกคลิปทุกวิดีโอ ที่นำเสนอไปสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ขอบคุณจากใจทีมงานพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับบริษัท TS Tractor การเกษตรยนต์ 2012 จำกัดผมพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมสวัสดีครับ